จะจ่ายแพงกว่าทำไม ในเมื่อคันนี้ประหยัดน้ำมันกิโลเมตรละ หนึ่ง บาท New Toyota Ativ Hybrid คันนี้ให้ความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยสูงสุดถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร หรือตกเพียงกิโลเมตรละ หนึ่ง บาทเท่านั้น เพราะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า
ช่วงล่างปรับจูนใหม่ มีความกระชับเกาะถนนมากขึ้น พร้อมอัตราการเร่งที่ดีเยี่ยม การออกแบบภายในพรีเมียมกว่าเดิม ห้องโดยสารตกแต่งด้วยสีทูโทน เบาะหนังสังเคราะห์สีเทาดำพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าแบบสปอร์ตพร้อมระบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย
ดีไซน์ภายนอกให้ความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตกว่าเดิม ด้วยการออกแบบกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มาพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์
เป็นเจ้าของ Toyota Yaris Ativ Hybrid คันนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท แถมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสูงสุดถึง สิบ ปี
สวยและประหยัดขนาดนี้ไม่ต้องคิดมาก มาเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Toyota Lanna ทักเลย